ให้พ่อเดินไปคนเดียว <laughs> พ่อเดินไปคนเดียวนะ นั่งดีหนูนั่งดี เออสบายดี
พ่อ แล้วมันจะพาไปดูรูปปั้นไหม
ไปสิไปตามทางเห็นไหม
ยังไม่ถึง1 นาทีเลยนะครับรถแป๊บเดียวจะถึงแล้ว
ไปตามทาง
นั่นไง
นู่นนะ
เออถ่ายให้มัน
โอ้ถึงแล้ว
มีใครบ้างบอกคุณ นี่ไงต้นตาล
ไม่ใช่ต้นตาล
ต้นอะไร
ตาลฟ้า
ต้นปาล์ม
อะไรนะ
ตาลฟ้า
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 เออ อะไรวะ มีกี่คนอ่ะพ่อ
ระวังหมวกหล่นนะพี่ นั่งดีนะครับ
อุ้ยลมแรง
7 7 7มี7โอ้มีม้าด้วยนะมีขี่ม้าด้วย คุณมาเที่ยวอุทยานราชภักดิ์ อ้าว ลง มาทางนี้ดิลูกมาทางนี้มา มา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 
เดินเข้ามาทำไมไม่เดินไปนู่นน่ะ ฮะไม่เดินมาอะไรตรงนี้น่ะ
<laughs> นิดนึงฟังรถนะลูก ไปละดุมดุมไปละเอา มาดูหน่อยได้เลยวะนะ มา นั่นน่ะ <laughs> โอ้โห มา มาโต
พ่อมีคนนั้นชื่อว่าอะไรคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งชื่อว่า คนที่หนึ่งชื่อว่าอะไร
ไหน
คนที่หนึ่ง
อ๋อพ่อขุนรามคำแหงลูก
ม้าตัวนี้ยังอ้วนเลย
พ่อขุนรามคำแหง
แล้วคนที่สอง
ที่สองคือ
ธนาเลศ
พระนเรศสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
แล้วคนที่สาม
คนที่สามสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สี่พระเจ้าตาก
เจ้าตากสินมหาราช
ห้า
ห้าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
หก
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เจ็ด
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่คือพระจอมเกล้าแล้วก็พระจุลจอมเกล้า
ขึ้นไปดูได้ไหม
ไม่ได้เขาไม่ขึ้นไป
โอเคนะคะ
เขาให้ดูแค่นี้ให้เดินดูอ่าน
ดู
เดินอ่านประวัติ